พอเข้าสู่ช่วงของฤดูฝนนะคะ พื้นที่ที่ปลูกยางพาราไว้ก็ต้องระวังผลผลิตเสียหายด้วยนะคะ
นอกจากจะมีศัตรูพืชระบาดแล้วนะครับในวันที่มีฝนตกเขาจะกรีดยางพาราไม่ได้เลยครับคุณนี้
คุณสายันปานพินิจนะคะ เกษตรกรที่จังหวัดลำปางก็เจอปัญหานี้เหมือนกันค่ะ ก็เลยใช้วิธีการประดิษฐ์หมวกครอบต้นยางเอาไว้เลยนะคะ
เขาทำมาเพื่อกันน้ำฝนนะครับติดตามชมในช่วงเกษตรน่ารู้เลยครับ
เราก็ พยายามหาวัสดุที่มันง่ายๆนะ
ค่ะ
เริ่มจากตัวหลักๆก็คือพลาสติกที่จะเป็นตัวหมวก
ค่ะ
ก็จะมีตัวหลักก็คือพลาสติกแผ่นเนี่ยตัดรูปทรงคล้ายตาลปัตรพระ
ค่ะ
ครับส่วนวงกลมรอบต้นนี่เราก็จะมี3ไซส์คือเล็กกลางใหญ่ตามขนาดของต้นต่อมาอันที่อันหลักๆอันนี้ก็คือฉนวนท่อแอร์เพื่อรัดกับลำต้นฉนวนท่อแอร์เนี่ยจะเป็นยางนุ่มๆคล้ายฟองน้ำงั้นเวลาต้นที่มันไม่กลมหรือมีการเว้าเนี่ยมันก็จะถูกรัดเข้าไปแนบสนิทเพื่อไม่ให้น้ำซึมลงมา
ค่ะ
ฉนวนท่อแอร์ก็มาผ่าเอาครับซื้อมา นอกจากนั้นก็จะเป็นพวกลวดรัดก็ใช้ลวดเคลือบลวดนี้เป็นตัวเหนี่ยวตรงท้ายของหมวกให้ชนกันก่อนเหนี่ยวคือมันยังไม่ได้รัดนะแค่เหนี่ยวให้เขาเป็น รัดกับต้นเพื่อเป็นรูป หมวกได้รูปทรงก่อนครับ
แล้วเรามีระยะในการติดตั้งยังไงบ้างอะคะ
ส่วนใหญ่การติดตั้งก็จะเหนือรอยกรีดโดย ที่ไม่ให้ติดหัวคนกรีดคือให้ใกล้รอยกรีดที่สุดแต่ว่าต้องไม่สะดุดในการทำงานของคนกรีดแค่นั้นครับแต่ถ้าเขาต่ำลงมามาก ห่างเกินไปกันฝนไม่ได้แล้วก็ขยับตามลงมาหรือเวลาเปลี่ยนหน้ากรีดแล้วก็ต้องขยับตามการหน้ากรีดใหม่ครับ
และช่วงนี้นะครับได้เวลาของการตรวจสอบราคา